ไซส์เบอเริ่มเลยครับนะ สวัสดีวันเสาร์วันที่สิบสามนะครับพรุ่งนี้เป็นวันเลือกตั้งนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องหนูแดง Channel นะ เจอกันที่หมายคลองสิบสามเหมือนเดิมนะครับ หมายนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะผมเคยมาลงแล้วนะฮะตอนเช้า แดดร้อนมากเลย สักแปดโมงเก้าโมงเราต้องย้ายหมายแล้วนะฮะแต่วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนนะฮะ ขมุกขมวยยังไงก็ไม่รู้นะฮะเหมือนฝนจะตกนะครับตอนนี้ครึ้มมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงนะฮะเจ็ดโมงยี่สิบนะครับเดี๋ยวเราจะลงไม้แรกกันนะครับ เหยื่อชุดแรกสุกส่งลงไปแล้วครับ เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวล่างสุดเราจะเกี่ยวไส้เดือนนะฮะไส้เดือนหนูแดงนะครับส่วน ลำก็จะเป็นลำที่มันเหลือจากเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะสมัยนี้เป็นหมายที่สวยมากนะครับ สวยจริงๆฮะ มาแล้วครับแต้มแรกครับตะเพียนฮะ แต้มแรกนะครับนะ ตัวนี้กินเม็ดโพมนะ ตัวบนจะเป็นเม็ดโฟมนะครับนะ ส่วนตัวล่างเนี้ยจะเกี่ยวเป็นไส้เดือนครับผม ฝั่งทางนี้เราจะลองเกี่ยวเม็ดโฟมทั้งสองตัวนะครับ เกี่ยวข้างครับผมเบ็ดล่างนะฮะ เกี่ยวขึ้นมาเลยฮะ ลงเหยื่อของชุดที่สองนะฮะ วันนี้เป็นวันอะไรที่ปลาไม่ค่อยกินนะ รู้สึกว่าปลากินยากนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าฟ้าไม่เปิดก็ได้ครับ นะนะท่านไหนที่ที่จะผ่านมาทางอ่า จากจากธัญญะนะฮะ คลองสิบสามนะครับวิ่งขึ้นมาทางหนองแคนะฮะ เลย เลยการประปามาหน่อยนะฮะก่อนถึงสะพานสี ก่อนถึงสะพานสีฟ้านะครับก็จะมีหมายต้นคูนนะฮะสามารถเอารถลงมาได้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเขาเขาถมดินยื่นออกมาในในคลองนะฮะสามารถตีตีเบ็ดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ ตีเบ็ดได้สองฝั่งเลยนะครับมาป่าหมายสวยมากครับ ถ้าน้าท่านไหนผ่านมาก็ หมายนี้ผมว่าเป็นหมายเด็ดทีเดียวนะฮะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าแดดนี้มันก็จะจะร้อนหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้นะฮะ มีต้นคูนแค่ต้นเดียวเดี๋ยวผมจะแพนให้กล้องให้ดูนะครับ แต่ว่าจะอยู่ห่างหมายมากนะฮะ อันนี้คือลักษณะหมายนะฮะสามารถเอารถลงมาได้นะครับถอยรถลงมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหมายนะฮะ อันนี้คือสภาพคลองสิบสามนะครับ ฝั่งที่นานาเห็นฝั่งนู้นก็คือสะพานสีฟ้านะฮะเป็นหมายอ่าเป็นหมายแรกที่ผมเคยเคยลงคลิปไว้นะฮะ มุ่งหน้าขึ้นไปหนองเสือนะครับ ดูจากสภาพหมายนี้หมายนี้ผมว่า เด็ดทีเดียวนะฮะ แต่วันนี้ปลาไม่ค่อยกินนะฮะผมลงสองไม้แล้วฮะยังยังนิ่งอยู่ฮะ สั่งเอาอาดครับนะ เบ็ดตัวล่างครับ ได้มาหนึ่งแต้มครับนะ ตอนนี้ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วฮะเริ่มมีแดดแล้วครับ เมื่อเช้ามาตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเพิ่งจะเห็นแดดครับ จะมีตัวไหมนะฮะเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีครับผม ตะเพียนครับนะ เบ็ดตัวล่างครับ ตัวล่างเราจะเกี่ยวไส้เดือนอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเก้าโมงแล้วนะครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะจะตอดเลยนะฮะ ยังไม่มีช็อตเด็ดๆไปฝากน้าๆเลยนะฮะอ่าประมาณสักสิบโมงเนี่ยตรงนี้จะเริ่มร้อนแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเถิบขึ้นไปติดถนน แดดก็จะเริ่มไล่มาเรื่อยๆนะฮะ อีกแต้มครับนะนะตะเพียนครับนะ แต่วัดยังไม่ติดนะครับ แต่มีตอดฮะมีตอดปลาเริ่มเข้าครับ อ่าต้องรอดูสักพักหนึ่งฮะว่าว่าหลังจากที่อ่ามีแดดแล้วเนี่ยฟ้าเปิดแล้วเนี่ย ปลาจะเริ่มออกหาหากินหรือเปล่านะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าวันหยุดนะฮะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอาจจะตื่นสายหน่อยนะให้โอกาสมันหน่อยนะฮะ ให้โอกาสได้กินของอร่อยจนถึงประมาณบ่ายๆนะฮะบ่ายโมงบ่ายสองนะฮะ หลังจากนั้นน่ะ หมดได้กินของอร่อยแน่นะฮะเพราะผมจะเก็บเบ็ดกลับ เราตามลุ้นอีกทีครับนะ อย่างร้อนเลยครับนะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแล้วนะครับ พอดีเมื่อสักครู่นี้ผมไปซื้อข้าวนะฮะ ไปซื้อข้าวมา ก็กะว่าจะ ข้าวเขาหน่อย พอดีมาถึงก็ เห็นคันสามสามคันที่มันขยับอยู่นะฮะ ก็เลย ลองไปวัดดู ก็ได้มาสามแต้มครับ คลองสิบสามนี้ตอนแรกโอ้โห สิบล้อวิ่งเยอะ <laughs> เอ่อ ก็คลองสิบสามนะครับ คิดว่าตอนสายๆเนี่ยมีแดดมาเนี่ยปลาจะเริ่มกินนะครับ แต่เผอิญว่าผิดคาดนะครับ ก็กินห่างเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอ่าพอแดดมาปุ๊บเนี่ย ปลาเนี่ยจะเริ่มลอยเหนือน้ำนะครับ เมื่อกี้ไปสอบถามป้าที่เขาขายข้าวอยู่ที่เลยถัดไปนะฮะก่อนถึงเซเว่น ป้าบอกว่าน้ำน้ำมันขึ้นครับวันนี้วันนี้น้ำขึ้นนะครับเนื่องจากหน้าฝนน่าจะตกนะ น้ำมันขึ้นปลาก็เลยจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพานะไปดูนะครับว่าปลาคลองสิบสามเนี่ยพอแดดมาปุ๊บแบบมันเป็นยังไงนะครับ
หมายที่ผมอยู่ตัวนี้มันจะเป็นที่อ่าที่เขา จะวิทน้ำเข้าไปฝั่งตรงข้ามนะครับ มันก็เลยมีที่ยื่นออกมานะฮะผมก็สามารถที่จะเดินมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้าดูนะฮะว่าปลาคลองสิบสามเนี่ยเวลาเวลาแดดมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ น้าเห็นไหมฮะ มันจะลอยขึ้นเป็นแพเลยครับนะ นี่ฮะ นะเห็นไหมครับ เนี่ย ขึ้นเป็นแพเลยฮะ เยอะมากครับเห็นไหม ลอยขึ้นเป็นแพเลยฮะ นี่ฮะ เป็นฝูงๆเลยนะครับจับกันฝูงๆวิ่งโอ้โหนู่นฮะ นี่ฮะ วิ่งทวนน้ำขึ้นไปนะครับเนี่ยฮะปลาคลองสิบสามเวลา เวลาเวลามีแดดมาจะเป็นอย่างนี้ครับ อ๋อ ปลากินครับปลากินปลากิน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงยี่สิบนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราก็เบรกกินข้าวกันนะครับ ก็ได้มาอยู่ประมาณ สามสี่ แต้มนะครับ ตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วฮะ ฝั่งทางที่ตะวันตกไม่มีอ่าไม่มีต้นไม้แล้วนะฮะแดดไล่มาแล้ว ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่ใต้ต้นคูนเลยฮะติดถนนใหญ่เลยนะครับ ก็กินห่างนะครับก็กะว่าอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเก็บเบ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาน้าๆไปดู ผลประกอบการนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่คือผลประกอบการวันนี้ครับนะ อีกหนึ่งเรื่องครับนะที่อยากจะฝากนะครับ ก่อนกลับบ้านทุกครั้งนะฮะที่เราเก็บเบ็ดเคลียร์ของทุกอย่างนะฮะ ฝากนะนะดูเรื่องขยะด้วยนะครับ วันนี้ผมเคลียร์ขยะทุกชิ้นเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะฮะเราได้เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเดินทางกลับนะครับ ก็ ฝากขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับของหนูแดงChannel นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับว่าหนูแดงจะไปตกหมายไหนนะฮะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย